ตัวนายวรัตน์พลหรือว่าบอสพอลได้ลุกขึ้นมาชี้แจงกับสื่อสองค่ายเมื่อวานนี้ไปแล้วค่ะซึ่งพอจะทำให้เห็นแนวทางการต่อสู้คดีด้วยเหมือนกันนะคะเพราะก็มีข้อสังเกตว่าเขาพยายามจะโน้มน้าวให้เห็นว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของกลยุทธ์การตลาดของบรรดาแม่ทีมหรือไม่และเดินหน้าที่จะเยียวยาผู้เสียหายก็เลยทำให้มีข้อกังวลว่านี่คือการตัดตอนความผิดหรืออาจจะทำให้การร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนี้ในกลุ่มของผู้เสียหายจะลดน้อยถอยลงไปหรือไม่จนมีผลต่อสำนวนคดีนี้หรือเปล่านะคะแต่ทีนี้ค่ะประเด็นที่ดิฉันอยากจะชวนคุณผู้ชมให้ติดตามต่อเนื่องก็คือหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะที่ได้พูดคุยกับทนายเดชากิติวิทยานันท์หนึ่งในทนายที่เข้ามาทำคดีนี้แล้วก็พบว่ามีการเรียกรับเงินมีการจ่ายเงินให้กับบุคคลที่อาจจะอยู่ในแวดวงข้าราชการหรือที่สื่อออนไลน์ก็เปิดเผยคลิปที่อ้างว่าเป็นการเจรจาเรียกรับเงินแลกกับการดูแลคดีในชั้นกรรมาธิการนะคะทนายทนายเดชาเนี่ยบอกด้วยว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักออกทีวีบ่อยๆเคยทำงานเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่มีความใกล้ชิดกับกรรมาธิการและก็ยังเป็นคู่ขัดแย้งของพรรคเพื่อไทยด้วยซึ่งจากนั้นไม่นานค่ะในรายการที่นายวรัตน์พลไปออกอากาศเขาก็ยอมรับว่าเป็นเสียงของเขาและบุคคลอีกคนหนึ่งที่อ้างว่าสามารถดูแลได้ในชั้นกรรมาธิการนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ติดต่อไปยังบุคคลที่ถูกพาดพิงค่ะซึ่งสังกัดพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เจ้าของเสียงในคลิปถ้าใครมาพาดพิงมากล่าวหาว่าใช่ก็จะดำเนินการในทางกฎหมายทันทีค่ะและย้ำว่าตอนนี้อยู่ต่างประเทศหากสื่อใดต้องการจะสัมภาษณ์ข้อเท็จจริงก็ขอให้รอจนกว่าจะเดินทางกลับไทยมาก่อนนะคะไม่ขอตอบว่ารู้จักกับนายวรัตน์พลหรือไม่แต่เรื่องนี้ค่ะมันใหญ่เพราะด้วยจำนวนของผู้เสียหายที่นายวรัตน์พลเปิดเผยกับ The Standard เมื่อวานนี้มี สามแสน กว่าคนนะคะซึ่งในจำนวนนี้มีมูลค่าการลงทุนแตกต่างกันไปแต่ถ้าคำนวณแล้วน่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในธุรกิจไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทค่ะ คำถามก็คือ กรรมาธิการที่จะเคลียร์ได้เนี่ยเป็นชุดไหนกันแน่เพราะในสภาผู้แทนราษฎรมีคณะกรรมาธิการถึงสามสิบห้าชุดค่ะ
สภาเรานั้นเวลาเรามีกรรมาธิการหลายชุด โดยเฉพาะวิสามัญ ก็จะมีบุคคลภายนอกมาด้วยนะส่วนมากก็เกิดจากบุคคลภายนอกที่ทาง พรรคการเมืองทั้งหลาย เสนอมาอาจจะตรวจสอบไม่ครบถ้วน นะซึ่งต่อไปต้องมีความระมัดระวัง การกลั่นกรองบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการ แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องของผู้ติดตาม <laughs> นะไม่ใช่กรรมาธิการตัวจริง อ้างว่าเป็นที่ปรึกษาผู้ติดตาม ก็ไป แสวงหาผลประโยชน์นะครับถ้าหากพี่น้องประชาชนสงสัยอะไรขอให้ติดต่อกับ สภาโดยตรงครับครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชมเข้าข่ายการใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์หรือรีดทรัพย์หรือเปล่าช่วงเช้าค่ะดิฉันคุยกับนักการเมืองและอดีตนักการเมืองสองท่านมองว่านี่คือขบวนการหากินในสภาทั้งที่ใครก็รู้ว่าเอาเข้าจริงแล้วกรรมาธิการไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นค่ะ เป็นแบบนี้
โอ้พรรคไม่เกี่ยวครับ อันนี้อันนี้ต่อให้พรรคไหนผมว่าไม่มีใครเขาจะมายุ่งเกี่ยวกับพรรค อันนี้เป็นเป็นกระบวนการหากินรัฐสภา
อ๋อ
คือคือเป็นกระบวนการหากินแล้วแล้วแล้วเขา ผมผมอยู่รัฐสภามาเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาทำได้แบบนั้น
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้ต้องอันอันอันเนี้ยต้องต้องต้องบอกก่อน เพราะรัฐสภาเนี่ย ในกรรมาธิการมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ถ้าอยู่ดีๆ คุณจะบอกว่าคุณดีดนิ้วแล้วเรื่องนี้หายไปอ่ะ ตีกินอย่างเดียว นะครับ ตีกินอย่างเดียว
ค่ะ
ตีเอาเอาตังค์อย่างเดียว
กรรมาธิการจริงๆมันทำอะไรไม่ได้เลย ผมอยู่ในแวดวง
อืม
ผู้แทนราษฎรมาสามสิบปีเนี่ยผมรู้ว่ากรรมาธิการทำอะไรไม่ได้
อืม
นะครับเว้นแต่ว่าคนที่เพิ่งเป็นใหม่
ค่ะ
พวกพระบวชใหม่อะไรพวกนี้ก็คิดว่าตัวเองเป็นกรรมาธิการทำนู่นนี่นั่นได้มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันมีหน้าที่ในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและก็รายงานสภาเท่านั้นเอง นะครับแล้วในกรรมาธิการมันมีตั้งหลากหลายถูกไหมครับมี
อืม ค่ะ
หลายพรรคหลายคนมันยี่สิบกว่าคนน่ะนะครับมันไม่มีทางหรอกมันก็คล้ายๆว่าผู้ประกอบธุรกิจก็ถูกหลอกโดย กรรมาธิการนะครับคือมันเลยคำว่าไม่ควรทำหรือเปล่า
ค่ะ
มันมันเลยคำว่าไม่ควรไปแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่กรรมาธิการทำเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับมันเป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกแสวงหาผลประโยชน์นะครับถ้าพูดถึงก็เป็นการ เรียกสินบนนะครับมันผิดกฎหมายแล้วนะครับแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ต้องถูกลงโทษหนักด้วยนะเป็นเจ้าพนักงานด้วยนะกรรมาธิการเนี่ย
อืม ฟังจากอาจารย์วันนอร์เมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนจะให้บริบทว่าเป็นใครนะคะแต่ทีนี้เนี่ยการตรวจสอบจะต้องเป็นอย่างไรกลไกสภาเมื่ออาจารย์วันนอร์บอกว่าจะรับลูกไปตรวจสอบแล้วพอจะมีความหวังได้หรือเปล่าดิฉันคุยเรื่องนี้กับคุณนิพิษค่ะคุณนิพิษมองต่างมุมว่านักการเมืองในสภาไม่ได้ถูกสร้างไม่ได้ถูกบ่มเพาะมาให้เอาจริงเอาจังกับการตรวจสอบถอดบทเรียนจากประสบการณ์ที่คุณนิพิษเคยตรวจสอบเรื่องการเสียบบัตรแทนกันกลไกสภาในขณะนั้นไม่รับที่จะตรวจสอบเรื่องนี้สุดท้ายต้องไปยื่นที่ปปช.ค่ะ
นะครับและการตรวจสอบเรื่องนี้มันต้อง หน่วยงานที่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเช่นปปทหรือปปชเนี่ยนะครับต้องต้องเข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมผมผมเคยตรวจสอบเรื่องนี้จำได้ไหมเรื่องเรื่องการกดบัตรแทนกันนะ
อาค่ะค่ะ
นะครับเอ่อปรากฏว่า เอ่อกรรมาธิการจริยธรรมของสภาเนี่ยเขารับเรื่องแล้วเขาไม่เขาไม่ตรวจสอบนะเขาไม่ตรวจสอบนะครับจนกระทั่งว่าต้องส่งเรื่องนี้ไปที่ปปชจนสุดท้ายเนี่ยผู้แทนราษฎรก็ก็ติดคุกไปทั้งสามคนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ต้องตรวจสอบครับและผมคิดว่า
ค่ะ
เอ่อ เราอย่าไปหวังพึ่ง การตรวจสอบของสภานะครับ
อืม
ซึ่งเราเห็นแล้วว่าล้มเหลวมามามา มามาหลายครั้งแล้วนะครับก็ต้องให้ปปชหรือหน่วยงานหรือองค์กรอิสระนะครับเข้ามาดูแลด้วยครับเข้ามาตรวจสอบด้วยครับผม
ค่ะ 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 แต่ทำไม ทำไมการตรวจสอบของสภาถึงไม่ ไม่ success นะคะ ถึงล้มเหลว
เอ่อก็รูปหน้าปัดจมูกครับคือคือตรวจสอบยังไงครับคนคนที่ คนที่ตรวจสอบกับคนที่ถูกตรวจสอบก็นั่งกินกาแฟกันอยู่ทุกวัน
อืม
นะครับแล้วแล้วนักการเมืองหรือผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้ถูกฝึกมานะให้มีการตรวจสอบในในเรื่องแบบนี้ในการใช้ดุลพินิจเรื่องแบบนี้มันไม่เหมือนกับผู้พิพากษา นะครับซึ่งเขาได้รับการตรวจสอบถูกสั่งสมมาว่าถ้ามันมีเคสมีเอ่อเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะวางตัวยังไงแล้วก็จะตรวจสอบยังไง
อืม แต่คุณไผ่ค่ะ แกเชื่อว่ากรรมาธิการชุดไหนก็ได้ในเวลานี้สอบได้หมดค่ะ มีหลายชุดที่เข้าเขาว่าจะมีอำนาจ และเชื่อว่าไม่มีใครมาอุ้มด้วย เพราะมันชัดว่าไม่ใช่ เอ ไอ ก็เลยถามไปด้วยว่า แล้วถ้าเป็นคนของพรรคการเมือง ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ยกตัวอย่างพลังประชารัฐ ถ้าเป็นคนของพลังประชารัฐควรจะต้องทำยังไงคะ
ณวันนี้ถ้าสมมติ เพื่อนๆผมที่เป็นสสกันเนี่ยและอยู่ในกรรมาธิการที่จะเป็นคนรับเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครอุ้ม
ค่ะ
หนึ่งนะครับสอง ผมว่าถ้ามันออกมาไม่ชัดเจนเนี่ย คนที่จะพังก็คือองค์กรซึ่งองค์กรเป็นองค์กรที่อยู่มา นานแล้วผมว่าไม่มีฮะมันเรื่องนี้รู้อยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
จะมาพูดแก้ตัวว่าเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา ครั้งที่ผ่านมาหลายๆครั้งเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีความผิดครับคลิปออกมามันไม่มีอะไร
อืม ค่ะ
ต้องยอมรับคลิปมันไม่มีอะไรเงินอะไรก็ไม่รู้อะไรคุยอะไรกันก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยมันค่อนข้างยาวแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างครบ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ความผิดสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจผมปรึกษาแล้วอย่างนี้มันรีดทรัพย์อยู่แล้วคือก็ต้อง ผมไม่อยากจะพูดว่าเป็นพรรคไหนแต่นะวันนี้
ค่ะ
ถ้าพรรคไหนเนี่ย ที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าถ้าต้องรีบออกมาแล้วครับ
อืม
คือคือคือจะไปงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มไม่ได้นะครับเพราะแต่เพราะว่าถามว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้เนี่ย เพราะว่า ต้องเข้าใจครับว่าถ้าถ้าถ้าออกมา พรรคพังพังแน่นอน
อืมอืม
นะครับ
ฉันตรวจสอบเพิ่มเติมไปที่กรรมาธิการชุดหนึ่งค่ะ คุณบุญยิ่งนิติกาญจนา ประธานกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้ฟังคลิปเสียงดังกล่าวนะคะ ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการชุดนี้ไหม แล้วก็ยังไม่มีประชาชนผู้เสียหายมาร้องให้กรรมาธิการตรวจสอบ มีเพียงการหารือกันภายในว่าเรื่องนี้สำคัญ แต่ยืนยันว่ากรรมาธิการไม่ได้มีอำนาจที่จะไปทำอะไรแบบพลิกคดีได้ค่ะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสภาเท่านั้นซึ่งคุณบุญยิ่งก็ยังให้รายละเอียดด้วยนะคะว่าในกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยมีภาคประชาชนสี่คนมีพรรคเพื่อไทยสี่คนพลังประชารัฐสองคนแล้วก็เป็นประชาชาติกับประชาธิปัตย์เมื่อถามว่าถ้าหากเป็นบุคคลนั้นที่มีการคาดการณ์ว่าเป็นคนเรียกรับมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการไหมคุณบุญยิ่งบอกว่าเคยค่ะเคยเป็นกรรมาธิการจริงแต่ถูกปลดไปแล้วสองเดือนซึ่งในวันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือกันค่ะ